สวัสดีครับ อยู่กับปอซ่าสตูดิโอนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เอเลนเยเกอร์นะครับ หลังจากที่ผมเอา option ลดแร่ออกจากรองเท้านะครับ เป็นแม่นยำทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่ามันจะข้ามแม่นขึ้นขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบใน พี วี พี ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อ่า นี่เพิ่งเล่นไปนะครับ ทีมนี้มีธาตุน้ำสองตัวนะครับ มีตัวบินด้วย แต่ผมไม่มีตัวกันบินดีๆละสิ มาเดี๋ยวลองไปตีหน่อย ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะครับ แต่เดี๋ยวขอใส่กันบินไปก่อนเพื่อความปลอดภัย แทนเจ้าเบลแล้วกันนะครับ เพราะว่าเอ็ดเวิร์ดบินเป็นธาตุไม้ ผมก็ต้องเอา มูลธนูนะฮะ ธาตุไฟไป จริงๆผมมีมูลฮอกกี้นะ แต่มันเป็นธาตุแสง รู้สึกคีจะไม่แรงเท่า เจ้ามูลนี่ ขนาดเขายังไม่ตายนะครับ โอ้แต่เอเลนข้ามแม่นมากครับ ข้ามแม่นและลึกด้วยนะครับ ที่ผมลองใช้ดูเนี่ย นี่ครับ แป๊บเดียวมาถึงหน้าป้อมแล้วครับ ไวมากนะครับ อ่าเขากดอมตะมานะครับ ผมจะยังไม่ใช้แช่นะครับ นะครับ สังเกตที่เอเลนนะครับ ข้ามอีกแล้วครับ นี่ครับ ข้ามแม่นมากครับ ผมจับแข่งไปก่อนครับ ผมรู้สึกว่าตัวมันข้ามแม่นมากๆเลยครับ ขนาดทีมผมไม่มีตัวบัฟแม่นยำ skill นะฮะ มีแค่เจสสิก้าที่ลดอัตราการหลบทักษะของฝั่งตรงข้าม ยังรู้สึกว่าข้ามแม่นเลย เดี๋ยวผมมาดูบ้านผมแป๊บหนึ่ง น่าจะชนะได้นะฮะ โอเคครับ น่าจะชนะสบายแล้ว กดคูณสองไปเลยครับ เมื่อประมาณเดือนสองเดือนก่อนผมเห็นลีกตำนานใช้เอเลนเยอะมากเลยนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าที่มันแม่นนี่แหละ แต่พอเหมือนเอลซ่าเข้ามาแล้ว ตำแหน่งมัน จะล้นนะฮะ ก็เลยต้องเอาเอเลนออก แต่ผมก็ยังว่ามันตัวมันใช้ดีนะฮะ ใช้ดีพอๆกับพวก เกือบจะเท่าเมลิโอดัสเลยครับ แต่เมลิโอดัสนี่เขา stun แม่นทุกธาตุนะฮะ แต่เอเลนก็มีบางจังหวะที่ข้ามธาตุไฟไม่ได้เหมือนกัน อย่างทีมนี้มีตัวชนธาตุไฟนะฮะ มีตัวชนธาตุน้ำด้วยน่าจะข้ามได้ เดี๋ยวผมลองกดไปดูนะครับ ลีกเพชรสองขึ้นไปนี่ผมเห็นตัวบินเยอะมากเลยนะครับ ใครไม่มีกันบินนี่น่าจะเหนื่อยแน่เลย แต่ผมมีก็ขาดพวกมูลผีจีนนะฮะ เวลาเจอเลียวนาดรถไฟ สอยไม่ร่วงเลยฮะ อึดมาก เนี่ยนี่ขนาดธาตุ ชนะทางนะยังสอยไม่ร่วงเลย เดี๋ยวคงต้องใช้น้ำแข็งจับเอาครับ เอเลนผมข้ามมาถึงนี่นะฮะ อันนี้ข้าม อ่า ข้ามติดแล้วฮะ โอ้ยเกือบลืมดูครับ โอ้เกือบแพ้ เกือบแพ้เลยลืมดู ดูแต่เอเลน ฮะ เวลาเจอตัวบินนะต้องสนใจที่ป้อมนิดนึง คือบางทีถ้าตัวกันบินเราไม่ดีจริงเนี่ย สอยไม่ร่วงนะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ฮะ พัดมาพัดกลับนะครับ ผมมีตัวบัฟวิ่งตัวเดียวด้วย มูลดุริยางค์ บัฟไม่ค่อยถี่เท่าไหร่ ถ้าเป็นโยมิในคลังผมจะบัฟถี่กว่า แต่ผมแบบรู้สึกว่า มันตายง่ายไปหน่อย ก็เลยใช้เป็นมูลดุริยางค์ดีกว่า มีตัดแร่เหมือนกันด้วย เอเลนข้ามฮะ แต่ไม่มีตัวให้ข้ามนะ เราดูนะครับ ฝั่งผมน่าจะจบได้ก่อนนะฮะ โอเคครับ โอ้เกือบแพ้เหมือนกัน ตัวบินเขาเกียร์น่าจะโหดมากๆเลยแหละ ผมสอยไม่ร่วงเลย เดี๋ยวขอเข้าไปเช็คเกียร์ตัวบินเขาหน่อยนะฮะ อ่า อ๋อ นี่ครับ เกียร์เจ็ดดาว ของ อ่า เวลาขึ้นเลเวลตำนานนะครับ ส่วนอันนี้เกียร์รองเท้าเรียวนาร์ดเจ็ดดาวแจกฟรีนะ เป็นเกียร์แจกฟรีที่แบบดีมากเลยครับ ส่วนอันนี้ก็นาฬิกา เอาไว้ใส่ให้ตัวบินบินไวขึ้นแล้ว แล้วก็มีอัตราการหลบหลีกพวกตัวกันบินด้วยครับ อ่า นี่เกียร์ เอเลนนะครับ มีน้ำเต้าชาเมนดอฟนะฮะ เวลาข้ามก็จะ อ่า cooldown skill ต่ำลงนะฮะ เพราะว่ามีลดระยะเวลารอทักษะครับ ส่วนอันนี้ก็รองเท้าเหมือนกันครับ มี อ่า ผมเปลี่ยนจากลดแร่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอัตราความแม่นยำทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ข้ามแม่นมาก อ่า แล้วก็ส่วนของเกียร์ช่องหน้าเป็นเกียร์คริสต์มาสนะครับ สำหรับใครที่กำลังดองเกียร์คริสต์มาสอยู่สู้ๆนะครับ อ่า เดือนนี้ผมหมดไปกับมูนเยลลี่เล่นซะหมดตัวเลยครับ เสียไปประมาณ อ่า ห้าสิบกว่าตัว แล้วก็ อ่า เกือบเก้าร้อยบี้ฮะ น่าจะใช่ครับ ผมกดไปสามรอบ อันนี้เกียร์ในคลังผมนะครับ ผมก็เดือนหน้าอาจจะเติมแพ็กรูบี้นะ เอาไว้เปิดเกียร์คริสต์มาส อันนี้ช่องหน้าครับ มีเจ็ดชิ้นนะ ช่องกลางไม่ค่อยได้ใช้แต่มีห้าชิ้นครับ ส่วนมากอยากใช้เป็นพวกรถแร่มากกว่า แล้วก็นี่กระดิ่งคริสต์มาสครับ มีแค่สี่ชิ้น ก็คงยังต้องเติมเพิ่มครับ เพราะว่ามีหลายตัวที่ต้องใช้เลย อย่างอ่าดาวินชีครับ ถ้าเกิดได้มาแร่ในเกมก็จะเหลือประมาณ สามสี่ร้อย เบลก็ประมาณ สี่ห้าร้อย ครับ ส่วนซากุระนี่เป็นเกียร์ เจ็ดดาวของ เลโอนาร์ดช่องท้ายนะ ซึ่งมันลดแร่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ถ้าได้กระดิ่งมาน่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็มูนเยลลี่นะฮะ ถ้าหมดเดือนนี้ไปก็จะไม่มีลดแร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับลดระยะเวลา cooldown Ranger นะฮะ ก็คงจะต้องใช้กระดิ่ง ไม่งั้นแร่ก็คงจะ ขึ้นมาสูงค่อนข้างเยอะเลยครับ แล้วก็จระเข้เกียร์เจ็ดดาวแจกฟรีของเดือน เดือนที่ที่ผ่านมานะครับ ไม่ได้ใช้ลดแร่นะครับ ใช้เป็นหลบ skill ครับ เพราะถ้าเกิดเอา option ลดแร่ก็จะขาด ออฟหลบ skill ฮะ ทำให้เคผมบางเกินไป ส่วนดุริยางค์ผมใช้แล้วนะ ก็แร่จะเหลือที่พันสามสี่ แล้วก็เอเลน ใช้เป็นน้ำเต้าครับ ผมรู้สึกว่าพันเก้าสิบนี่ก็คุ้มนะครับ กับตัวที่ข้ามหลังได้ขนาดนั้น แล้วก็อัตราความแม่นยำที่สูงถึง อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ข้ามแม่นมากๆ เอาเป็นว่าก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ไว้พบกันครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ